แก้ปัญหาการนอนหลับเจาะลึกตามอาการของเรา อันที่หนึ่งสำหรับคนที่มีปัญหาหลับยากลองใช้สเปรย์ที่มีส่วนผสมของลาเวนเดอร์ดู เพราะว่ามันใช้เวลาแค่ 22 นาทีเองค่ะ ที่น้ำมันหอมระเหยจะเข้าสู่ระบบสมอง และปรับคลื่นสมองของเราให้พร้อมต่อการนอนหลับรู้สึกผ่อนคลายเบาสบายได้ในระดับวินาทีเลยแหละ แนะนำแบบสเปรย์ฉีดทั้งด้านซ้ายและด้านขวาไม่ว่าพลิกด้านไหนเราก็หลับสบาย อันที่ 2 ปัญหาของคนที่นอนหลับไม่สบาย หรือตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกปวดเมื่อยลองเพิ่มโปรตีนในมื้ออาหารก่อนที่จะเข้านอนดูค่ะ ถ้าเป็นฉุกเฉินซิจะใช้เป็นเวย์โปรตีนที่เราหาได้ทั่วไปค่ะ ใช้เป็นรสจืดนะคะ น้ำตาลจะน้อย ส่วนถ้าปกติที่จะใช้เป็นเวย์โปรตีนที่ผสมเบต้ากลูแคน เบต้ากลูแคนเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติในการลดอาการอักเสบในร่างกายของเราค่ะ และยังเป็นสาร anti-cancer คือสารต้านมะเร็งอีกด้วยนะคะ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยเขาจะใช้โปรตีนเป็นสารตั้งต้นในการซ่อมแซมร่างกายในตอนกลางคืนค่ะ ส่วนเบต้ากลูแคนเนี่ยจะช่วยในการป้องกันอาการสึกหรอ หรือว่าอาการอักเสบที่เกิดขึ้นกับกล้ามเนื้อของเรานั่นแหละค่ะ ดังนั้นเนี่ยการที่มี 2 ตัวนี้รวมกันเขาจึงทำให้เราหลับสบาย แล้วกล้ามเนื้อของเราแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ กลุ่มสุดท้ายคือคนที่ตื่นกลางดึกหรือว่าเป็นตะคริวนะคะ แสดงว่าร่างกายของเราขาดแมกนีเซียมอยู่ เราอาจจะเติมจากช็อกโกแลตแบบนี้ หรือว่ากล้วยน้ำว้าที่เขียวๆแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ลองสังเกตว่าอาการเหล่านี้เกิดขึ้นตั้งแต่อายุประมาณ 35 ปีหรือเปล่า เป็นไปได้ว่าฮอร์โมนของเรามีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ และถ้าใครอยากเช็คว่าฮอร์โมนตัวไหนของเราที่ทำงานผิดเพี้ยนอยู่ก็พิมพ์อยากรู้ไว้ก่อนนะ หรือจะทักเข้ามาปรึกษากันก็ได้นะคะ แล้วมาเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยกันกับวิทยาศาสตร์ร่างกาย